สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คัดไม้ในตู้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากลังราคา 20 บาทก่อนนะครับ ของผมจะมีค่าส่งเหมาๆนะครับ เป็นกล่องนะ กล่องนึงจะใส่ได้ 12 กระถางนะครับ ก็จะเลือกซื้อกี่กระถางก็ได้นะ แต่ว่าไม่เกิน 12 กระถางต่อ 1 กล่องนะครับ สำหรับท่านที่โอนจะมีค่าส่งอยู่ที่ 50 บาท เก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 60 บาทนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก กล่องแรกกันนะ กล่องนี้จะราคา 20 บาทนะครับ อันนี้เป็นใบหอกไส้ม่วงนะครับ มี 2 ต้นใน 1 กระถางนะ ก็ไปที่ 20 บาทนะครับ นี่ก็เป็นใบหอกด่างเหลืองนะครับ นี่เขาเหลืองอมขาวนะ มีหน่อออกมาแล้วนะครับ หน่อเขาก็เหลืองครับครึ่งมาเลยนะ ก็ไปที่ 20 บาทนะครับ นี่มณีล้อมเพชรนะครับ ใบนี้มีป้ายด้วยนะ ก็ไปที่ 20 บาทนะครับ มณีมรกตนะครับ ติดด่างมาประมาณนี้นะ ไม้ไซส์โตแล้วนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในกระถาง4ก็ไปที่ 20 บาท รัตนเทพนะครับ ด่างลายเปิดๆมาแบบนี้เลย 20 บาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้ใบป้อมกลมนะ เขาจะหน้าเปิดๆแบบนี้นะครับ ก็ไปที่ 20 บาทครับ โชคล่ำซำครับ ติดด่างทุกใบนะ ด่างมาประมาณนี้ ไปที่ 20 บาทครับ ราศีมีนนะครับ ไซส์โตแล้วนะ ราศีมีน นี่สะกิดด่างมานิดหน่อยนะครับต้นนี้ ก็ไปที่ 20 บาทครับ สีกาญจนาครับ กัดลายมาสวยๆเลยนี่ จะเป็นตัวเจนแรกๆ หน้าจดทะเบียนนะ ไปที่ 20 บาทนะครับ สัตบงกฎครับ ติดด่างมาประมาณนี้นะ ไซส์โตแล้วนะครับ ก็ไปที่ 20 บาท ดาราลายไฟผ่าแผงนะครับต้นนี้ เขาจะสะดือม่วงๆนะ ก้านเขาจะม่วงๆนะครับ กระดูกใบจะม่วงๆ ก็ไปที่ 20 บาทครับ ดาราลายไฟแผง อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับ ลุ้นด่างนะ ตัวนี้ก็ไปที่ 20 บาท ไปดูราคา 30 บาทกันต่อนะครับ ครับลังนี้จะเป็นราคา 30 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นศิลาเพชรแผงนะครับ กัดลายมาแบบนี้แล้วนะ ไซส์โตแล้วนะครับ ก็ไปที่ 30 บาทครับ ตัวนี้เป็นลูกไม้ครับ เป็นลูกไม้แม่อุ้มฝักเป็นราศีมีน เกสรผสมเป็น ปีศาจแดงนะครับ ไซส์โตแล้วนะด่างมาประมาณนี้เลย ด่างทุกใบนะครับ ไปที่ 30 บาทครับ มณีล้อมเพชรแผงนะครับต้นนี้ เป็นฟอร์มแล้วมีหลายต้นเลยนะครับ มี 2-3 ต้นเลยนะ ใบป้อมๆแบบนี้นะครับเอาไปที่30 บาทนะมณีล้อมเพชรแผง ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับนี่ด่างสวยๆรอดใหม่มาก็ด่างนะครับ ก็ไปที่30 บาท นพเก้าครับนี่ด่างสวยทุกใบก็ไปที่30 บาทนะครับนพเก้า ตัวนี้เป็นทวิภพนะครับ เป็นไม้กาบขนนกแบบนี้เลย กาบเขาก็แดงสวยๆนะครับทวิภพก็ไปที่30 บาทนะครับ ใบหอกด่าง แดงๆแบบนี้หน้าส้มๆนะครับ วันนี้กล้องผมไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะ ก็ไปที่30 บาทนะครับต้นจริงสวยนะ ต้นนี้เป็นนางรากสดแยกหน่อนะครับ แยกมาจากแม่ป้ายสวยๆเลยนะอันนี้เป็นไม้แยกหน่อเขาจะ ติดป้ายมานิดหน่อยนะครับคือไปลุ้นต่อได้สบายเลยต้นนี้ ก็ไปที่30 บาทครับนางรากสดนะ อันนี้เป็นอมรรัตนโกสินทร์นะครับ ด่างไซโตแล้วนะครับอมร ก็ไปที่30 บาทครับ อันนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะครับนี่ด่างนะต้นนี้แต่ก็มีหลุดบ้างนะครับ ก็ไปที่30 บาทนะครับไม้ใบดกนะศิลานักปราชญ์ รักเอยครับรักเอยก็ไปที่30 บาทนะครับรักเอย ตัวนี้ราศีมีนครับติดด่างทุกใบนะนี่ ก็ไปที่30 บาทนะครับราศีมีน เดี๋ยวไปดูอีกลังนึงนะครับ30 บาท เข้ามาดูลังนี้กันต่อนะครับราคา30 บาทนะ อันนี้เป็นมณีมันตานะครับ ด่างแบบนี้ก็ไปที่30 บาทนะครับเขาจะคล้ายๆมณีเมขลานะเป็นไม้ฝักเดียวกันครับ อันนี้ก็ดารานพรัตน์ป้ายเขียวแบบนี้นะครับ ก็ไปที่30 บาทนะครับนี่ต้นนี้ก็ป้ายมาสวยเลยนะ อสงไขยครับนี่ป้ายมาสวยๆเลยนะเขาจะกัดชมพูขึ้นเรื่อยๆนะครับอสงไขย ก็ไปที่30 บาทครับต้นนี้ อันนี้เป็นรัศมีเงินนะครับป้ายสวยทุกใบเลย ก็ไปที่30 บาทนะครับรัศมีเงิน นี่เป็นดารานพรัตน์นะครับนี่ด่างออกเขียวๆแบบนี้ก็ไปที่30นะครับดารา รัตนรุ่งเรืองครับติดด่างทุกใบนะต้นนี้ไซส์โตเลยครับล้นกระถาง4แล้วนะ เอาไปเปลี่ยนใส่8ได้เลยนะครับต้นนี้ไซส์ใหญ่ รัตนรุ่งเรืองเอาไปที่30 บาทครับ มงคลปฐมครับด่างมีหลุด1ใบนะครับนอกนั้นด่างทุกใบนะมงคลปฐม ก็ไปที่30 บาทครับมงคลปฐม ตัวนี้วาสุกีนะครับไม้ล้นกระถาง4แล้วนะวาสุกี ไม้ตับ เรือนะครับก็ไปที่30 บาทนะครับ ชายชนนะครับนี่ป้ายสวยทุกใบเลย อ๋อมีใบล่างเขาหลุดไปนะครับนี่ใบบนป้ายสวยทุกใบเลยนะ ไซส์โตแล้วนะครับชายชนก็ไปที่30 บาทนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะครับด่างทุกใบนะครับ ใบใหม่มาก็กัดชมพูเข้ามาแล้วนะครับเจ้าจักรไซส์โตแล้วนะ ไปที่30 บาทพอครับ เราไปดูราคา40 บาทกันต่อนะครับ ถ้ามาดูลังนี้ลังนี้จะราคา40 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเดทินี่นะครับ ด่างสวยทุกใบนะครับเดทินี่ ไซส์โตแล้วนะ ไปที่40 บาทนะครับ ตัวนี้ก็มณีเมขลานะครับ เป็นไม้ฝักเดียวกับมณีมันตานะ ด่างสวยทุกใบครับต้นนี้ เอาไปที่40 บาทครับ ตัวนี้พญาราหูนะครับ เป็นไม้มีหูใต้ใบนะพญาราหูโตขึ้นกัดลายสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็ล้นกระถาง4แล้วนะ ใกล้กัดลายแล้วนะครับ เอาไปที่40 บาท กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่เขาเป็นไม้กัดด่างเปอะๆนะครับ ก็ไปที่40 บาทครับกระบองท้าวเวสสุวรรณ ไก่ฟ้าพยามพันนะครับ ตัวนี้ด่างเหลืองครับครึ่งก็แบบนี้นะ ก็กัดลายมาแล้วนะครับ เอาไปที่40 บาทครับไก่ฟ้าพยามพัน อันนี้เป็น ซับพนมป้ายนะครับนี่ป้ายเขียวมาแบบนี้นะ ไปที่40 บาท มณีล้อมเพชรครับด่างสวยๆเลยนะต้นนี้มีใบใหม่เขามีป้ายด้วยนะครับ ก็ไปที่40 บาทพอครับมณีล้อมเพชรสวยๆเลย นี่เป็นบอนกาบพระโมคคัลลานะนะครับ ตัวนี้ก็กัดลายมาแล้วนะพระโมคคัลลานะ มีต้นเดียวด้วยนะครับก็ไปที่40 บาทนะ อันนี้เป็นรวยล้นฟ้านะครับ ใส่ล้นกระถาง4แล้วนะ ก็ไปที่40 บาทครับรวยล้นฟ้า ลูกปีศาจแดงครับต้นนี้ เป็นไม้ก้านแข็งมากเลยนะต้นนี้ ไซส์โตแล้วนะครับเอาไปเปลี่ยนใส่8ได้เลยนะอยู่ในกระถาง4นะครับแต่ว่าไม้ไซส์แบบใหญ่ล้นๆแล้วนะครับ ด่างสวยๆก็ไปที่40 บาทพอ ลูกปีศาจแดงนะครับ อันนี้เป็นวันเสาร์ครับใบกลมแบบนี้นะวันเสาร์ ก็ไปที่40 บาทครับวันเสาร์เป็นไม้ทำยากอีกหนึ่งตัวนะ อันนี้เป็น พันท้ายนรสิงห์นะครับ กัดลายมาแล้ว มี2ต้นใน1กระถางนะครับ ขึ้นมาเป็นกอเลยนะ เอาไปที่40 บาทนะครับ พันท้าย อาจจะไปดูราคา50 บาทกันบ้างนะครับ ครับมาดูลังราคา50 บาทกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นหนุมานประสานกายนะครับ ป้ายสวยทุกใบก็ไปที่50 บาท ไม้ตัวเลตัวเก่านะครับ อันนี้เป็น สิริมงคลดีนะครับนี่ไซส์ก็กำลังจะล้นกระถาง4นะ50 บาทครับ ตัวนี้เป็นมนรัตนะนะครับ ด่างสวยทุกใบเลยนะมนรัตนะ ลายนี้แบ่งไว้ที่50 บาทนะครับ คัดต้นสวยมาให้เลยนะ9ทับครับใบใหม่มานี่ด่างเหลืองเลยนะ ก็ไปที่50 บาทครับด่างทุกใบครับ9ทับ มณีล้อมเพชรแผง ตัวนี้คือไม้ฟอร์มเตี้ยมากเลยนะ ด่างสวยๆเลยครับ50 บาทพอ อันนี้เป็นพรเจ้าสัวนะครับเป็นพรเจ้าสัวหน้าพาสเทลนะ ด่างแดงลายๆแบบนี้ ก็ไปที่50 บาทครับพรเจ้าสัว พรพุทธะครับ ด่างเหลืองสวยๆก็ไปที่50 บาทนะนี่ ไม้แบบล้นกระถางสี่แล้วนะครับพรพุทธะ ต้นนี้ก็เหลืองวันชนะนะครับเป็นไม้ สะดือม่วงๆนะครับนี่เขาจะกัดทางกลางม่วงๆออกมาแบบนี้ เอาไปที่50 บาทนะครับ เทวีสุริยาครับ ไซส์โตแบบล้นๆสีมากๆแล้วนะต้นนี้ ด่างสวยๆก็ไปที่50 บาท หงเพลิงครับ หงเพลิงไม้กัดสีสวยนะหงเพลิงก็เอาไปที่50 บาทพอครับ ทองสยามนี่ไม้ทองสยามเขาจะด่างเปอะๆแบบนี้นะครับต้นนี้ก็ด่างเปอะมาทุกใบ ก็แบ่งไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นลูกราศีมีนกับปีศาจแดงนะต้นนี้ด่างสวยๆเลยครับ เอาไปที่50 บาทพอต้นนี้ สวยนะ เดี๋ยวไปดูไม้อีกลังนึงนะครับ ทำมาดูลังนี้กันต่อนะครับ เริ่มจากต้นนี้ อันนี้เป็น สะพานข้ามแม่น้ำแควไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งนะครับไซส์ล้นๆแล้วนะ เอาไปที่180 บาทนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะสวยๆเป็นไม้ลายๆนะครับ อันนี้เป็นเพชรสุวรรณโชตินะครับนี่ ด่างเหลืองมาแล้วนะครับนี่ด่างสวยๆเลยครับต้นนี้ ล้นกระถาง5 นิ้วครึ่งแล้วนะครับเอาไปเปลี่ยนใส่8ใส่10ได้แล้วนะ เอาไปที่180 บาทนะครับเพชรสุวรรณโชตินะต้นนี้สวยๆเลยครับ ต้นนี้เป็นเกาะเกร็ดเจน2นะครับนี่ ด่างสวยมากครับต้นนี้เกาะเกร็ดเจน2อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งล้นๆนะต้นนี้เอาไปที่200 บาทนะครับเกาะเกร็ดเจน2สวยๆเลย ต้นนี้เป็น รัศมีจันทร์นะครับ อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะต้นนี้ เป็นตัวแผงด่างชมพูเหลืองเหมือนว่าจะมีชื่ออีกชื่อนึงนะครับ เป็นตัวแผงนะ ตัวนี้เอาไปที่600 บาทแล้วกัน ไซส์ใหญ่แล้วนะ ตัวนี้เป็นลูกไม้หน้าเข้มๆกัดลายเปิดๆแบบนี้ ไม้มีหัวแล้วนะครับมีหน่อมาแล้วนะต้นนี้ แบ่งไปที่120 บาทแล้วกันครับไม้แบบไซส์โตแล้วนะอยู่ในกระถาง5 นิ้วแต่ว่าไม้อยู่มานานแล้วครับมีหัวนะต้นนี้ เอาที่120นะครับ ตัวนี้เป็น ลูกราศีมีนกับปีศาจแดงนะ เขาจะ เหลืองเปิดๆมาแบบนี้นะครับเป็นตัวหน้าเข้มๆเลย เป็นลูกไม้ตัวนี้ก็ใกล้มีหัวแล้วนะครับ เอาไปที่250นะครับลูกไม้ตัวนี้ หน้าเขาจะเปิดๆแบบนี้นะครับ แบบว่าไม้สไตล์หน้าแบบนี้กำลังมานะ250 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น เงาจันทร์นะครับนี่ใบใหม่ออกมาป้อมๆนะ ด่างเข้มๆเลยครับเงาจันทร์ต้นนี้ เอาไปที่200 บาทครับเงาจันทร์ อันนี้ก็ ชื่ออะไรนะ พุทธคุณนะครับ พุทธคุณใบใหม่มาก็ออกเหลืองๆอมม่วงๆนะครับ สะดือ กระดูกก้านใบก็จะม่วงๆนะครับ พุทธคุณตัวนี้เอาไปที่400นะครับ หยกราชินีนะครับ เอาไปที่80 บาทครับหยกราชินีไม้ใบกลมด่างเหลืองนะ ตัวนี้เป็นบูเบิร์ดนะครับนี่ด่างมาแบบนี้ บูเบิร์ดก็เอาไปที่80 บาทนะครับ ด่างทุกใบนะ อันนี้เป็น พัทยาอะไรเนี่ยมนบางแสนนะครับ มนบางแสนเอาไปที่50 เอ้ย80 บาทนะครับโทษทีมนบางแสนนะป้ายสวยๆ อันนี้เป็นดาราหน้าเข้มนะครับ ไซส์แบบล้นกระถาง4แล้วนะ เขาจะหน้าเข้มๆคล้ายๆประกายแสงแต่ว่าหน้าเขาจะเข้มกว่านะ ดาราตัวนี้เอาไปที่80 บาทครับ สวยๆ ครับวันนี้ก็หมดทุกกระถางแล้วนะครับ สนใจต้นไหนโทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 085 5984392 นะครับ โทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ โทรไม่ติดโทรย้ำๆหน่อยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขกับวันหวยออกด้วยนะครับ สวัสดีครับ